มาสรุปผลงานกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนถ่ายคลิป ไม่ติด นะหรือมาไม่ตรงจังหวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ ก็ สรุปผลงานกัน นี่นะครับเต็มกรงเต็มกรง ดูสปริงเสียเลยกัดสปริงนะ นี่เต็มกรง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็เอาสั้นๆเพียงเท่านี้ นะครับ ผลงานรอบแรก สี่ทุ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้า เต็มกรง นะครับ ก็หากินวิถีลุงหนุ่ม วันนี้มันล่าหนูกัน ไปทำกับข้าว ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ก็ปิดคลิปด้วยผลงานเท่านี้นะครับ